สวัสดีครับ บ่าวเดชเขตชายแดนครับมื้อนี้ พบกันอีกแล้วครับมื้อนี้ได้ ส้มงัวพี่น้อง ส้มงัวอุตตะแสบแม่งครับ ใหม่ๆเลยครับส้มงัวที่เด็ดจากอุบลครับ มาพี่น้องมาข้าวฮ้อน นี่ ผักแกล้มครับกวางตุ้งครับกรอบๆ นะครับมา บอกไรหิวข้าวแล้ว กับบรรยากาศยามแลงครับที่บ้านครับสบายๆครับ น้ำลายแตกเลยเนาะเห็นส้มงัว พอดีเลยครับ พอดีเลย บรรยากาศครับอยู่นาครับยามแลง เพิ่นมาหว่านข้าวครับ ช่วงนี้ หวานพอดีเลย ลองทำยังไงคืออ้ายใส่มั้งนะบ่าวเฒ่า โอ้ครั้งแรกกันครับกินส้ม ส้มงัวครับ ของแซ่บเลยครับนี่ บ่าวเดชกำลังเคยกินด้วยกัน เพิ่นว่าห้าม บักพริกห้ามพริกเครื่องครับเพิ่นว่าลมมันเข้ามันสิเผ็ด กัดเบิดหน่วยเลย จั่งบ่เผ็ด แต่ว่าโอ้ เผ็ดคือเก่าครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับแต่ว่า บ่ค่อยมีแมงวันครับ ที่บ้านมันแหน่ แต่ช่วงนี้ครับมันกำลัง หว่านข้าวแล้วครับ ไถนาหว่านข้าว โอ้ เผ็ดแฮงครับ บักพริก บ่าวเดชไปไว้ที่น้ำมัน เผ็ดครับ บักพริก หน่วยหน่อยเผ็ดแฮง ผู้สมคนเขาทรายดีครับ ส้มงัวครับ แซ่บแซ่บ กำลังพอดีเลยครับกำลังเป็นตากิน น่าจะคำมึง ข้าวติดมือครับข้าวก็เหนียวเหนียว เนี่ยพอถึงมาแล้ว โอ้แซ่บแฮงครับแซ่บแซ่บอยู่ครับ นี่เนี่ยเพิ่นบอกว่า ลองมันกับส้มงัวครับ บ่าวเดชได้ลองมันครับครั้งแรกครับ เดี๋ยว <coughs> คลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวเดชสิพากินหยัง ติดตามครับที่ช่องบ่าวเดชเขตชายแดนครับ คลิปนี้ ส้มงัวครับ กับผัก กับข้าวเหนียวครับ แซ่บแฮงครับ กินอยู่ท่งครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ